ครับเพื่อนอันนี้ก็มาดู360 CP16 นะครับ ไปเจอพี่เขาในปั๊มนะครับ แกจำผมได้ก็เลยมาทักทายกันนะครับ เจ้าของขับเองนะครับคันนี้เป็น P360 เป็นลายโลโก้สแกนเนียด้วยนะครับ โปรโมทให้เขาหน่อยครับนี่ครับหจก.นะครับนี่ พิพิธพัฒนานะครับ โหข้างใน <laughs> รถพี่เขาโอเคฝนมาตกนะฮะ เดี๋ยวจะค่อยไปถ่ายเนาะ <laughs> ฝนมันตก อ๋อปิดโอ้ยปิดนิ่มเลย กระจกมองข้าง ตอนนี้เป็นรถเปล่าครับพอดีรถมันติดแกก็เลยมาแวะปั๊มนะฮะ <laughs> สองเพานะครับสองเพารุ่นสองเพา มาไกลครับรายนี้ เดินรอบคันเลย เห็นพี่เขาบอกว่าต่ออีกคันหนึ่งนะครับต่ออีกคันหนึ่งอีกก็เห็นว่า14 สิงหานะครับปี 63เนี่ยก็จะไปเอาอีกคันหนึ่งนะครับ แล้วเราจะได้เห็นกันนะครับรถเขา ทำแบบไหนนะครับเห็นว่าต่อดัมแบบนี้นะครับแต่ว่าลวดลายนี้ก็จะเป็นยังไงก็เดี๋ยวผมจะไป รีวิวให้นะครับ พ<laughs> อดีรถกระตากฝนมาฮะนี่ฮะ <laughs> โอ้ย ไม่ธรรมดานะลุยแสดงว่าลุยมาเยอะนะฮะเห็นเขาว่าคันนี้วิ่ง 400,000 กว่าโลแล้วนะครับ ดุมสองเพา นี่ โหมีถังน้ำเลยครับถังน้ำต่อตรงนี้ <laughs> อู่พิรุณครับอู่พิรุณต่ออู่พิรุณนะครับคันนี้ นี่ผมชอบลวดลายเขามากนะครับเป็นโลโก้ของสแกนเนียเองด้วยนะครับเนี่ย เป็นลายสวยเลยโห ลายสวยมากเลย ใช้เต็มที่เลย กองอยู่ข้างหลังด้วยนะครับ ถ่ายกองให้ดู กองอากาศอยู่ข้างหลังเนี่ยครับนี่ รู้สึกว่าตอนนี้ของเยอะเลยไม่เปิดนะครับของเขาเยอะ <laughs> P360 อ๋อทิศ <laughs> วางรองเท้า <laughs> โอเค วางรองเท้า เอาละเดี๋ยวดูข้างในกันสักหน่อยนะครับ โอ้โห เป็นเกียร์ Opticruise นะครับ รถมีขับเป็นเกียร์ Opticruise นะครับ อ๋อ นี่ ส่วนข้างในครับ <laughs> อย่างว่านะครับ รถเดินทางไกลเนาะ ตรงนู้นก็จอดเป็นซีรีส์4 Auto Opticruise นะครับ กระจกไฟฟ้า โอเค วันนี้เห็นนะ ไฟฉุกเฉิน ไฟหรี่ไฟหน้าอยู่ตรงนี้นะครับ เบรกไอเสีย นี่ตัวยกดำอยู่นี่ เปิดก่อนแล้วก็ยกสวิตช์ดำตรงนี้นะครับ ถ่ายข้างในหน่อยพี่ เป็นไรไหม ไม่เป็นไรเนาะ
ฮะ
ถ่ายข้างในหน่อยไม่เป็นไร
ไม่เป็นไร
ขอบคุณครับ
เดี๋ยวไปถ่ายที่รกๆแล้วกัน
นิดหน่อยติดหน่อย เดี๋ยวไปตัดเอา
แล้ว ทำไมมันรกเลยอยู่คนเดียว
ไม่เป็นไรครับ เพราะว่าโอ้แต่ก็ได้เห็นนะ มันก็ได้เห็นว่ารถเราเดินทางไกลนะ ก็ให้แฟนๆได้เห็นหน่อย อันนี้สีกระจังหน้าก็เป็นสีแดงนะครับ สีแดงให้เห็นเลย 360 นะครับ
ก่อนพ่น ไปชุบมาไง
อ๋อมันจะชุบมาแล้วครับแต่ก่อน
ที่แรกไปชุบมาแล้วดูมันไม่สวย
อ๋อ ก็เลยไปทำสีแดงแทน ให้
อะไรก็ไม่พ่นสี
ตัดกับสีรถ
อ่า
อ๋อ
ที่แรกมันดำทั้งหมดไง
ดำ อ๋อ ดำหมดเลยเหรอครับ
ใช่
อ๋อ ตัวนี้
เพราะกระจังหน้ามันดำหมดแล้วใช่ไหมล่ะ
อ๋อ ครับ
เลยทีแรกถอดไปชุบ
อ๋อ ถอดไปชุบ
แล้วมันดูไม่สวย
ก็เลยกลายเป็น
เอาสีแดงมาอะไรพ่นทับ
แดง ให้สีเดียวกัน โอ้เป็นสี3 ปีแล้วนะครับคันนี้
ใช่ครับ
3 ปีแล้ว เร็วมากเลยนะ 3 ปี ก็รอดูอีกคันหนึ่งว่า จะเป็นสีอะไรครับอีกคันหนึ่ง
อันหนึ่งมัน
ของพี่
สีดำนี่แหละ
สีดำเหมือนกันแต่ลายเหมือนกันไหมครับ
ลายเหมือนกัน
อ๋อลายเหมือนกันเนาะ
ลายนกมันจะลายเหมือนกันนี่แหละ
ครับ
แต่ว่าแผงหน้าเราจะเปลี่ยนหน่อย
อ๋อ
แผงหน้าเราจะ
โลโก้ดีพ่นเหมือนกันไหมครับคันต่อไปเนี่ยคันของพี่อ๋อเหมือนกัน
เหมือนกัน
เหมือนทำเป็นรถแฟดนะเนาะรถแฟดไอ้พวกเนี้ย แต่ผมชอบลายนะลายมันสวยมากเลยคู่กับประตูเขาดี เป็น CP16 นะครับคันนี้ ลุยมาเยอะครับรถ <laughs> ตากฝนด้วย ไฟหน้า ปกติ โอเคครับเดี๋ยวพบกันใหม่ part หน้านะครับ ขอบคุณมากครับ